รัฐพร้อมช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมรับสูงสุด 9,000 บาท มีจังหวัดไหนจะได้รับบ้าง จ่ายผ่านพร้อมเพย์ภายใน 60 วัน ฟังคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันในวันที่ 3 ธันวาคม 2565 คลิปนี้นะคะทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็อยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ถ้าท่านใดเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ ก็ช่วยแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เยียวยาน้ำท่วมรับสูงสุด 9,000 บาทเลยนะคะ โอนเงินช่วยเหลือผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำท่วมกี่วันนะคะ จะได้รับเงินเยียวยาเท่าไหร่ต่อครัวเรือนนะคะ น้ำท่วม 1-7 วันบวกทรัพย์สินเสียหายนะคะ แล้วก็น้ำท่วม 7-30 วันจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะ และน้ำท่วม 30-60 วันนะคะ จะได้รับเงิน 7,000 บาทต่อครัวเรือน และกรณีน้ำท่วมเกิน 60 วันขึ้นไปนะคะ จะได้รับเงินเยียวยา 9,000 บาทต่อครัวเรือน กรณีที่ประสบภัยหลายครั้งนะคะ จะได้รับเงินช่วยเหลือรับเงินเยียวยาได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีจังหวัดไหนที่จะได้รับความช่วยเหลือบ้างนะคะ มาเริ่มต้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะ ภาคเหนือก็จะมีกำแพงเพชร เชียงใหม่ เชียงราย ตาก น่าน พะเยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูน สุโขทัย อุตรดิตถ์ มาต่อที่ภาคตะวันออกเลยนะคะ ก็จะมีจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี มาที่ภาคกลางและภาคตะวันตกเลยนะคะ มีกาญจนบุรี ชัยนาท นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี ราชบุรี ลพบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สระบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง อุทัยธานี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง และสระแก้วค่ะ แล้วมาต่อกันที่ภาคสุดท้ายคือภาคใต้นะคะ ก็จะมีกระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ภูเก็ต ระนอง สตูล สุราษฎร์ธานี ชุมพร และพังงานะคะ รวมเยียวยาน้ำท่วมทั้งหมดนะคะ 67 จังหวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขนะคะ ผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ต้องเป็นผู้ที่ประสบอุทกภัยในช่วงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ 2565 ถึง 28 ตุลาคม 2565 ต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยประจำใน 67 จังหวัด และนะคะต้องมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่ทางอบต.ออกให้นะคะและต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ที่ประสบสาธารณภัยนะคะต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะคะกทม.ต้องผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากสำนักงานเขตของกทม.นะคะและรัฐนะคะจะจ่ายเงินช่วยเหลือผ่านพร้อมเพย์ภายใน60วันหลักฐานนะคะก็จะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะสัญญาเช่าหรือหนังสือรับรองการเช่านะคะและกรณีอื่นๆนะคะต้องมีผู้บริหารท้องถิ่น2ใน3นะคะให้การรับรองนั่นเองนะคะเงื่อนไขในการรับเงินเยียวยาน้ำท่วมก็จะมีเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะอยู่ในอำเภอไหนจังหวัดไหนที่ประสบอุทกภัยนะคะที่จะต้องการรับเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะก็สามารถเข้าไปติดต่อที่อบต.หมู่บ้านได้เลยนะคะคลิปนี้นะคะทางช่องก็มีข่าวสารดีๆนะคะมาอัปเดตมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ